ทายาทเตรียมตัวรับเงินเยียวยาเกษตรกร เคาะล่าสุดเงินเยียวยาเกษตรกร เสียชีวิตแล้วแต่ไม่เสียสิทธิ์ได้รับเงิน หมื่นห้าพัน สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ผมก็มีข่าวสารความคืบหน้าเกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ ธนาคารธกสแจ้งเตรียมส่งรายชื่อผู้เสียชีวิตที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน บาท สาม เดือน คืนกระทรวงเกษตรเพื่อให้ทายาทมาติดต่อรับเงินกว่าแสนรายเลยครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกสาม นายกษาปณ์เงินรวง รองผู้จัดการธนาคารธกส ได้แถลงข่าวอัปเดตความคืบหน้า มาตรการเยียวยาเกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยการจ่ายเงินเยียวยาให้เกษตรกรจำนวน ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนว่า หลังจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ตรวจความซ้ำซ้อนในมาตรการเราไม่ทิ้งกันกับกระทรวงการคลัง ตรวจความซ้ำซ้อนกับระบบประกันสังคม และตรวจความซ้ำซ้อนกับข้าราชการบำนาญ พบว่ามีผู้ได้รับสิทธิ์ตามเงื่อนไขจำนวน หกล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น คนครับ โดยกระทรวงเกษตรได้ส่งข้อมูลมาให้ธกส.โอนเงินรอบแรกแล้วจำนวน สามล้านสามแสนห้าหมื่น คน และเมื่อตรวจความซ้ำซ้อนกับกระทรวงมหาดไทยพบว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน ซึ่งทำให้เหลือจำนวนที่ธกส.จะโอนเงินให้คือ สามล้านสามแสน คนครับ และธกส.ได้ดำเนินการจ่ายเงินไปหมดแล้วในช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ที่ผ่านมาครับ ส่วนในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานั้น ธกส.ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าในรอบการโอนเงินรอบที่สอง จำนวน สามล้านห้าแสน รายนั้น ในจำนวนนี้มีผู้เสียชีวิตจำนวน หนึ่งแสนเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คนครับ ซึ่งจะทำให้คงเหลือจำนวนที่ต้องโอนเงินให้จำนวน สามล้านสี่แสน คน ซึ่งจะดำเนินการจ่ายเงินให้ในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกสาม และธกส.จะได้ข้อมูลจากกระทรวงเกษตรอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสาม นี้ครับ สำหรับกลุ่มที่ยื่นทบทวนสิทธิเกษตรกรมีอีก หนึ่งล้านห้าแสน รายตามมติคณะรัฐมนตรี ซึ่งจะจ่ายเงินให้ในวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ครับ รวมแล้วในเดือนแรกคือเดือนพฤษภาคมนี้ ธกส.จะจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรได้ จำนวน แปดล้านสองแสน ราย โดยธกส.จะเริ่มจ่ายเงินวันเสาร์อาทิตย์ให้ด้วย ซึ่งจะเริ่มจ่ายวันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปครับ นอกจากนี้ ธกส.ยังแจ้งว่า ในจำนวนเกษตรกร สามล้านสามแสน ราย รอบแรกนั้น มีการโอนไม่สำเร็จอยู่กว่า หนึ่งแสน คน ในจำนวนนี้กว่า เก้าสิ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ธกส.พบว่าเกษตรกรไม่ระบุเลขที่บัญชีในการโอนจึงอยากฝากให้เกษตรกรไปตรวจสอบสิทธิ์และรีบแจ้งเลขบัญชีทุกธนาคารในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ครับ ในส่วนของผู้เสียชีวิตเมื่อรวมทั้งสองรอบแล้วพบว่ามีผู้เสียชีวิตที่ได้สิทธิ์เยียวยาเกษตรกรทั้งสิ้น หนึ่งแสนเก้าพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ราย ซึ่งธกส.จะส่งรายชื่อคืนกระทรวงเกษตรไปให้เคลียร์สิทธิ์และจะติดต่อให้ทายาทมารับเงินจำนวนนี้แทนครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาเกษตรกรที่เกี่ยวกับผู้เสียชีวิตจำนวน หนึ่งแสนเก้าพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ราย ซึ่งทายาทจะเป็นคนที่จะได้รับเงินจำนวนนี้แทนครับ ซึ่งหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้อัปเดตที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ